เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ซิมอินเตอร์โทรต่างประเทศจาก True Move Enfagrow A plus และใหม่ Enfagrow A plus ยู เอช ที
คุณผู้ชมค่ะ story นี้นะคะ น้องก็ต้องขอเอ่ยถึงสามีอีกคนนึงของน้องนะคะ นั่นก็คือพี่รุจเดอะสตาร์นะคะ ที่ยังคงรักษาความฮอตว้ายพี่รุจ พี่รุจดักกันไป ดักกันไป
โอ้ยนี่ดีสุดดีเข้าตา
สมน้ำหน้า
ไป
ขอโทษนะ เดี๋ยวเรายอมเป็นเมียให้นะ
ไม่ต้อง
ห้าเดือนเลย
ต่อเลย
ต่อเลยล่าสุดนะคะพี่รุจเขาก็แบบแสดงให้น้องปลาบปลื้มอีกแล้วนะคะ กับการรักษามาตรฐานความฮอตของเขาพี่รุจเนี่ยนะคะเขาก็เดินทางไปทั่วกรุงเทพเลยนะคะสำรวจเช็คเรตติ้งนะคะของอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยนะแฟนเพลงแน่นขนาดเต็มแผงตลอด
ครับ ใช่เลย พี่รุจเขาบอกเลยนะครับว่าได้
ค่ะ
feedback มาดีอย่างนี้นะครับพี่รุจเลยเตรียมของขวัญสมนาคุณแฟนๆเลยนะครับ
ค่ะ จริง
เลยออกมาเลยครับเป็น Special วี ซี ดี Limited Edition ด้วยนะครับในนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเบื้องหลังการใช้ชีวิตที่สิงคโปร์ของพี่รุจด้วย
ใช่ ไปเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี
ถูกต้องแล้วก็ยังมีมิวสิกวิดีโอ KARAOKE อีกสิบสองเพลงด้วย
ถูก
โอ้โหและที่สำคัญนะครับจะมี หนึ่งพัน แผ่นด้วยที่จะมีลายเซ็นของเขา
ใช่เอาให้เซิร์ฟๆหน่อยไหม
เซิร์ฟหน่อยนะครับวันนี้นะครับเรามีเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับมิวสิกวิดีโอ KARAOKE นะครับของพี่รุจมาฝากใน story นี้ด้วยครับไปชมเลยครับ
Because it's on your mind. It got your body going in emotion as I'm going through the flow.
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆดาราสตอรี่ครับผม วันนี้มันจะเล่นครับล้อเล่น <laughs> ครับวันนี้นะครับรุจก็มาถ่าย เอ็ม วี KARAOKE ครับ ซึ่งก็จะเป็นเพลงที่เหลือทั้งหมดนะครับในอัลบั้ม จริงๆแล้วคอนเซปต์โดยรวมๆแล้วของอัลบั้มนี้ก็จะมีเนื้อหาใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็คือเราค่อนข้างจะเป็นแบบออกแนวแบบว่า คนดีนิดนึงเป็นผู้ชายที่ดีๆอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ซึ่งอาจจะขัดกับตัวจริงนิดนึง
กลับเถอะนะคนดีที่ตรงนี้ของเธอ เรื่องราวที่เธอพบเจอ พักมันไปสักวันให้รอยช้ำจางไปไม่ต้องคิดอะไร
จริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายครับเรื่องของ เรื่องของความรักเรื่องของความฝันเรื่องของอกหักเรื่องของสมหวังมันก็มีสลับไปสลับมาแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยทุกเพลงจะต้องเหมือนกับว่าเออเราแบบ เหมือนเรายังต้องแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเป็นสุภาพบุรุษนิดนึง
ทุกทุกอย่างวันนี้สวยดีกว่าวันไหน เหมือนโลกทั้งใบ ความงามเปลี่ยนไปได้เพราะเธอ
จริงๆเพลงเร็วในอัลบั้มนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่เพลงซึ่งเพลงนึงเนี่ยจะเป็นเพลงที่ น่าจะปล่อยเป็นเพลงต่อไปนะครับซึ่งเป็นเพลงที่พี่ๆวง Clash มาช่วยโปรดิวซ์ให้ชื่อเพลงชื่อว่าอย่าให้ฉันเจอเธออีก
ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างใน ใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง
ซึ่งคอนเซปต์ของเพลงนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์แบบตรงกับใจเลย ก็คือเป็นคอนเซปต์แบบว่าบางครั้งเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากแล้วเราแบบเดินผ่านเข้ามาแล้วเราก็เหมือนกับแค่โอเคยิ้มให้กัน แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราชอบเขาแล้วเราก็มาเสียใจทีหลังว่าโอ้โหทำไมเราไม่บอกว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็เลยบ่นกับตัวเองว่าถ้าเจอผู้หญิงคนนี้อีกนะ จะเข้าไปบอกรักประมาณนี้
ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนะใจรักจริง
ใครที่เป็นแฟนรุจนะครับหรือว่าใครที่ชอบติดตามผลงานของรุจอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมซีดี KARAOKE นะครับซึ่งก็จะเป็นภาพการถ่ายทำของเราในวันนี้นะครับที่ที่มาถ่ายในวันนี้ทั้งหมดทั้งหมดสิบสองเพลงเลยนะครับแล้วก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ได้ชมกันแน่นอนอย่างแรกๆเลยครับที่ได้เห็นกันแน่นอนก็คือมีซีดี magazine ซึ่งจะเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำ อ่า เอ็ม วี ปล่อยตัวปล่อยใจที่ไปถ่ายที่สิงคโปร์แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าการพาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพาไปทำอาหารพาไปทำขนมหรือว่าพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าพาไปชมวิวอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆครับ ยังไงต้องดูครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ unseen จริงๆ
นอกจากมิวสิกวิดีโอ KARAOKE แล้วอีกไม่นานเกินรอ หนุ่มรุจเขาก็เตรียมส่งมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุด ที่จะเดินเครื่องถ่ายทำกันปลายเดือนกรกฎาคมนี้ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกหนึ่งเพลง ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้น เจ้าตัวเขาขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็ฉันยังไม่ได้บอกความ
พี่รุจรอรอ
คือภูมิใจมากๆเลยนะคะสำหรับพี่รุจนะคะ
เป็นไงครับ
ความหล่อก็แน่นเอียดความสามารถเพลงเพราะๆก็แน่นปลอ
โอ้
ด
ยไม่ต้องเล่นแล้วเออแหมรู้รู้ทันรู้ทันผู้ชมอย่าลืมนะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
สอง หก หก เก้า แปด สอง ศูนย์ เก้านะครับที่สำคัญครับมีเพียงแค่ หนึ่งพัน แผ่นเท่านั้นนะครับที่จะมีลายเซ็นของพี่รุจของเรา
ใช่แล้วน่าปลาบปลื้มมากๆนะคะเพลงพี่รุจที่เราเคยฟังเคยกรี๊ดนะคะครบทุกเพลงนะคะรวมถึงมีภาพนะคะของพี่รุจนะคะที่สิงคโปร์นะคะพี่รุจกินร้อนช้อนกลางแล้วก็พี่รุจก็ล้างมือด้วย <laughs> ครบเลยเออ
ใช่ ครับ ขนาดนั้นเลยใช่ไหม เอาล่ะวันนี้ต้องรีบไปจองก่อนดีกว่าเนอะ
ใช่
นะครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ห้าโมงครึ่งทางช่องห้าครับ
ค่ะวันนี้น้องต้องไปร้องเพลงพี่รุจแล้วก็ดูชีวิตของพี่รุจที่สิงคโปร์ก่อนเพราะตอนนั้นน้องไม่ได้ไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลึกคักเลยครับ โอเค โอเค